ฮวงจุ้ยรับอรุณกับอาจารย์หม่า กรณีศึกษานี้เป็นการทำฮวงจุ้ยในรูปแบบกิจการร้านค้าที่แตกต่างจากเคหสถาน ท่านอาจารย์ต้องวิเคราะห์วางแนวทางให้เฉพาะธุรกิจไม่สามารถเลียนแบบกันได้ ซึ่งท่านอาจารย์ก็มีชื่อเสียงเป็นอย่างมากในต่างประเทศ โดยธุรกิจขนาดใหญ่เชิญท่านอาจารย์ไปวางฮวงจุ้ยให้ ลูกศิษย์ที่ได้รับชมรายการวันนี้ขอให้มั่นใจว่าท่านอาจารย์เป็นผู้ชำนาญในทุกศาสตร์ของฮวงจุ้ยอย่างแท้จริง
29โอ้นี่ถ้าไม่เจอฮวงจุ้ยไม่เจออาจารย์ไม่ได้ทำแซกีนี่ ถ้าพูดกันง่ายๆนี่ไม่ผุดไม่เกิดเลยเนี่ย รู้เปล่า งานที่ทำปกติ อยู่ตัวแล้ว
อยู่ตัวแล้วครับอยากทำเพิ่มครับมีกำลังเพิ่ม
อันนี้มันงานชอบมากกว่านะ งานชอบ คือ อยากทำอ่ะ
อยากทำครับอยากอยู่กับสิ่งเนี้ยให้นานขึ้นในแต่ละวัน
ก็นั่นถือเป็นงานอยากทำอ่ะ
อืม
โอ้มันต้องเป็นดวงชะตาโดยเฉพาะเลยถ้าไม่ดวงชะตาโดยเฉพาะเนี่ยมันจับแล้วมันจะไม่ไป ลายตาราง
ทางเข้าเลยนะครับ
โซนพรม
ประตูทางเข้า ก็ให้ที่พื้นดีกว่า
พื้นไงเนี่ยตีตารางไปเลย ใช้ เทปก็ได้
ใช้เทปสีแดง
เดี๋ยวไม่สวย
เอารวยดีกว่าสวย
<laughs> แต่ถ้าเป็นผมก็ได้ใช่ไหม
ได้
เออ
ยังไม่
น่าจะตรง
ได้กำหนดยังไม่ได้กำหนดทิศ
อย่าง
แล้วก็ที่ NW2
ครับ
เอาจนถึงนั่นเลยเอาจนถึงสุดเลย NW1 ไปจนถึง NW สุดนี่เลย
ครับ
สุดแค่
ตรงผนัง
ส่วนของเคาน์เตอร์
ครับ
ทำเป็น ไม้ ระแนงที่ตีลายตารางและทาสีขาวแล้วมาทำเหมือนเป็นฝ้า
โอเค
ฮะ
ห้อยไว้
แล้วถ้าเคาน์เตอร์ไหนที่เขาจะต้องมาจ่ายเงิน
ทางนี้ครับอาจารย์
ตรงนี้ก็ทำอีกอันหนึ่งยื่นออกมา
ครับ
นึกออกไหม ทีนี้ มันมีครอบนี้แล้วใช่ไหม
ครับ
มีครอบนี้แล้วให้ติดไฟ3ดวง ไฟแบบไฟเล็กๆแต่ว่าเป็นไฟที่ให้ความสว่างและให้มัน
โอ้
โค้ง
ห้องน้ำ
โค้งเป็นลายคลื่นน้ำ
อ่า
แต่ต้อง3ตัว ให้มันซ้อนกันซ้อนกันจนกระทั่งมองไปปั๊บเนี่ยเห็นมันเป็น
สองขึ้นมาข้าง
อืม
เข้าใจไหม
เป็นเงาอย่างนี้ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ
ก็คือเราหาโคมไฟก็ได้ที่มันสำหรับติดแล้วยื่นออกมาอย่างนี้แต่ว่าหันกลับ
แล้วหงายยื่น
อ่า
นะกลับให้มันเป็นงี้มองไปงี้ อยู่ภายใต้ ตัวนี้
ครับ
เอาด้านนี้
อืม
ก็คือ NW
แล้วที่ห้องตกลง ทำเขียงยัง
ทำห้องน้ำครับ
ไม่ได้ทำใช่ไหม
อย่างตอน
เขียงอาจารย์ไม่ได้สั่ง
ไม่ได้ทำเขียงใช่ไหมเอามาทำที่นี่
ไม่ได้ทำไม่ได้ทำ
วางเป็นเอกลักษณ์เลย พูดเยอะไม่ได้ คนก๊อปปี้โดยไม่รู้อิโหนอิเหน่
อะไรว่าจะตกแต่งอะไรได้มากกว่านี้ ไอ้ ซิงค์เซิงอะไร
อืม ซิงค์ย้ายเข้าไปข้างในได้ไหมครับอาจารย์
แล้วแต่
อ๋อดีเลย
นี่ไม่ได้กำหนดแล้ว
ไม่ได้เนี่ย
อืม
ที่เฉพาะ เน้นเซตที่จากลูกค้าเป็นหลัก
ครับ อ๋อโอเคได้ครับได้ครับ
ขายแบบ Delivery ออนไลน์ด้วย
ขายแบบเรื่อย
ไหนลองเปิดพัดลมให้ดูที
ก็ลงไป
ๆอืม
ช้าๆ
เอาเบอร์หนึ่งเลย
เบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่ง
โอเคปิด ใช้วิชา เต้าเฮาชา เป็นวิชาของแต้จิ๋ว
ครับ
3 2 1ถ้าแปลเป็นไทยอันนี้เขาเรียกค่ายคนกวนตีน
3 2 1
ใช่ไม่ได้ใช้เสียงใช้ตัวเลข เหมือนที่หมู่บ้านที่มัน
นะ เนี่ยฟังอยู่
ขายทิ้งทั้งหมู่บ้านไงจำได้ว่าที่ลูกศิษย์เราเป็นเจ้าของหมู่บ้านอ่ะ
อ๋อ ที่เป็น
แล้วมันก่อม็อบในหมู่บ้านไง
มี เนี่ยนะ
ครับครับ
แล้วเราไป
ใช้ตัวเลข
วางหมายเลขเลยดัก
ครับ
นะครับ
อืม
แค่เขียนหมายเลขตามมุมต่างๆตามหัวโค้งตามถนน เลิกไปเฉยๆเนี่ย จากนั้นแบบเขียน หมายเลขแล้วให้ไปแปะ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  พักเดียวกลับเลย
เหมือนเวลาที่คนอื่นเขาชอบมีวิชาเลขอ่ะ
ตอนแรกว่าจะเป็น
อือฮะ
9 4 3อะไรนั่นน่ะแต่อันนี้ใช้3
ครับ
2 1
อ๋อ
3 2 1
ค่ายกลกวนตีน
โอ้โห
มันทำยาก ไอ้ร้านค้าประเภทแบบมัดมือชกเลยแหละ มันไม่มีชัยภูมิ เดินเข้ามาเนี่ยมันไม่มีชัยภูมิชัยภูมิมันเป็นวัวแต่มันไม่ใช่วัว
ข้อสำคัญวันดีคืนดีมันจะมีช่องลมพัดอย่างนี้ เพราะมันเป็นโอ้
ใช่ ลมแรงพัดตัดหน้าไปตลอด
ลมแรงมากพัดออก
อืม
มันทำได้อยู่อย่างเดียวก็คือเนี่ย
อาถรรพ์
เป็นพวกอาถรรพ์ เพราะเราอยู่ที่นี่อยู่แล้ว
ครับ
อันนี้คือส่วนประกอบแล้วเอาแซกี ช่วยเรา แต่ว่าตรงนี้ใช้วิชาเนี่ย ใช้วิชา
บ้าบอ
หมาเก๊าเป็นหลัก
ใช่บ้าบอ
โหนี่เล่นไกลนะ
ติดโซ
เล่นวิชาไกลนะ
ครับ เหมือนเขาเลย อืม
ไม่อาจารย์ให้เน้นเรื่องแสงก่อนในห้องนะครับ
ไม่สว่างไว้ก็ดี
อันนี้มันยังมีแต่ไม่ได้สว่างเต็มที่
สลับเป็นเงินทองได้ไหม
สว่างไว้ดีใช่นะถ้าสลับเงินทองได้ก็ดี
คู่นี้ก็เป็นเงินทองเงินทอง
ก็เนี่ย สาม ช่องนี้ก็เป็นเงินทองเงินทองเงินทองจบ
ต้องแก้ลง
ไม่ต้องมันสูง9 ฟุต ก็เราอุตส่าห์สร้างตะแกรงตาราง
เอาไว้ตักใช่ไหม
<laughs> อย่างเดียวเลย
ตัวช่วยตัว
อืม
อ่ะใช้ยาคูอ่ะให้
อ๋อ
ขอบคุณค่ะ
ครับ
จบเลย อธิษฐานง่ายๆเลย
มะพร้าวลูกใหญ่ไหม
นะ
ลูกใหญ่มากเลย
อ๋อมะพร้าว
อาจารย์ชิมนิดนึงแล้วให้เขาไหม
ขายดิบขายดี
ขอบคุณค่ะ
ท่านอาจารย์ครับกินยานี่ท่านอาจารย์ใช้เต็มพื้นที่หรือท่านอาจารย์เฉพาะ
เต็มพื้นที่เลย
เอาเต็มพื้นที่ถึงด้านในหมดเลยนะ
เนี่ย เอาที่เห็นด้วยสายตาเนี่ย
โดยเฉพาะช่วงยาว เอาโถงหน้านะครับ กินยาวโถงหน้า
แต่สิ่งที่ขาดไม่ได้คือน้ำ
ตั้งน้ำ
ก็ ต้อง237
มันเกิดได้ไหม เท่าที่มันได้อยู่ ไอ้ประตูมันเปิด S
นั่นแหละอย่างเดียว
ได้
237
โอเคครับ
จริงๆประตูเปิดได้มงคลนะ
อืม
ได้ประตูมงคล จะเป็นประตูหยินหยางด้วย
บ้านท่าน
เนี่ย
ขาดสีขาว
อืม
อ๋อ Made by Heart เป็นสีขาวได้ไหม
อืม
ก้านใบไม้ได้ไหมครับเป็นสีขาว
FRUIT 1 2 3 4 5ก็ไอ้คำว่า FRUIT ก็เป็นห้าธาตุเลยไม่ได้เหรอ
ทำอะไร
ห้าธาตุ น้องเขาไม่มีห้าไม่มีสัญลักษณ์ห้าธาตุแต่ว่ามันแค่มีสีอยู่บนแค่อันนี้ ก็เลยจะถามว่าถ้าอย่างนั้นก็ไม่ต้องอะไรมากลองเปลี่ยน
นู่นเลย FRUIT
ได้
เอาไหม
เอาเหลืองเอาอะไรที่ก่อน
เอาตรงจุดตัว I
เอาตัว I
จุดนั้นให้ใหญ่หน่อยแล้วก็ให้เป็น
เหรียญจีน
สีขาว
เป็นสีขาว
แต่ว่าใหญ่หน่อย
ครับ
ใหญ่ๆโอเค
กลายเป็นกิมมิค
ค่ะ
ไม่ใช่ฟรุตธรรมดาเป็นฟรุตที่มีดอท
เติมเข้าไปอ่ะ เฉพาะตัวนี้นะคะ
อ่าตัวไอข้างบนจุด
อืม
เนี่ยหย่อยๆอย่างเงี้ย
อ่าใหญ่
อืม
เอาเข้าไปโอ้ตัดกลมๆมาแปะ
ใช่ ได้
เฮียแต้มเองเลย
ๆได้ครับได้ครับ
จุ้มเลย
อืม
แบบ
แล้วก็พิมพ์โลโก้
อืม โอเคแล้ว
ขอบคุณครับ
อืมโอเคแล้ว
ได้ได้ความรู้เยอะเลยครับ เป็นความรู้แบบว่าธุรกิจแบบว่า
ฮวงจุ้ยธุรกิจ
ปกติ ใช่มันธุรกิจ
นี่ฮวงจุ้ยบอร์ด
อื
อืม
ม
ฮวงจุ้ยบอร์ด ประเภทแบบ เป็นพื้นที่ที่ไม่เห็นเดือนเห็นตะวัน
นี่เรียนตรงนั้นจริง
ใช่ใช่
ไม่มีไม่โดนอะไรเลย
ไม่รู้เวลา
ไม่รู้
โอ้แต่ถ้าเกิดแกะไอ้นี่ออก
ไม่ก็ไม่รู้อยู่ดีอ่ะมันแค่มัวมัวมา
ใช่
เพราะมันอยู่ภายใต้อาคาร
อืม
แต่ไม่มีช่องหน้าต่าง
แล้วยังกระแสลมอีกทุกอย่างนี่ล้วนแต่แบบ ทำลายทั้งนั้นเลย
นี่มันบ่อนชัด
ใช่
ๆจั่วเลยอ่ะ
ฮะ
หรือเราจะ
ไหนๆก็ไหนๆแล้ว
อืม
แฝงทำอาชีพแฝง
อ๋อ
นั่นแหละตั้งโต๊ะรับเลยว่า
ทำอาชีพแฝงด้วย
หวยออนไลน์
โอ้โห
ไม่รู้เรื่องเลย
เพราะว่า
สำเร็จ
สาธุ
อืมสำเร็จ